ประทับใจตี๋ก็คือแบบตี๋เขาจะเป็นคนใจดีเป็นคนจิตใจดีแบบตั้งแต่ cast แล้วพอทักทายกันเนี่ยนี่ก็ซื้อน้ำมาให้จำได้ไหมซื้อน้ำมาให้
อ๋อจำได้แล้ว
เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้นิสัยดีอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แต่จะประทับใจที่ตี๋เขาเป็นคนใจกว้างครับเป็นคนแบบจิตใจดีอะไรเงี้ย
Yeah. เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมาย ทุกๆสิ่งดีร้ายล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้
ดีใจนะครับที่พี่เต้เนี่ย มา cast บทโฟร์เดี๋ยวดีใจมาก ดีก็ดีใจเหมือนกันเดี๋ยว
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิด